สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 1212/31 ถนนท่าฉลับ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี บนพื้นที่ 40 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวา เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 31 พฤศจิกายน 2541 รับผิดชอบเขตพื้นที่ 8 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองจันทบุรี อำเภอท่าใหม่ อำเภอขลุง อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอนายายอาม อำเภอเขาคิชกูฏ และอำเภอแก่งหางแมว โดยมีสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี สาขาอำเภอสอยดาว รับผิดชอบเขตพื้นที่ อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาว มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่จำนวน 71 คน โดยมีว่าที่ร้อยตรีหญิง นวลพรชัยเดชกำจร ดำรงตำแหน่งขนส่งจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบัน แบ่งฝ่ายงานตามภารกิจหน้าที่ ได้แก่ เป็นกลุ่มวิชาการขนส่ง ฝ่ายทะเบียนรถ ฝ่ายใบอนุญาตขับรถ ฝ่ายตรวจสภาพรถ และงานบริหารงานทั่วไป เป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ตอบสนองความต้องการของประชาชนทั่วไป รวมถึงผู้รับบริการกลุ่มพิเศษ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยมีช่องบริการพิเศษ DLTSP DLT Social Service Point และออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงความสะดวกของผู้รับบริการกลุ่มนี้ โดยเปิดให้บริการตามวันเวลาราชการ ตั้งแต่ 7 นาฬิกา 30 นาทีไม่หยุดพักเที่ยง มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถเดินทางเข้าถึงได้อย่างสะดวก มีป้ายบอกทางสำนักงานหลายจุด บริเวณพื้นที่ภายในสำนักงาน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง หรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน มีจุดแรกรับ จุดประชาสัมพันธ์ โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการข้อมูล แนะนำ ให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสาร แบบฟอร์มต่างๆ และคัดกรองงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ ลดการรอคอย และช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงช่องบริการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว มีการจัดทำผังขั้นตอนการปฏิบัติงาน เพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าใจลำดับขั้นตอนของกระบวนงานต่างๆ ได้ง่ายขึ้น มีตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์มไว้ให้ผู้รับบริการก่อนถึงจุดบริการ ซึ่งเห็นได้อย่างเด่นชัด เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และลดระยะเวลารอคอย จัดให้มีระบบคิว เพื่อจัดลำดับการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความแออัดในสถานที่ มีระบบจัดเก็บข้อมูล ประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีแถบเตือนให้ระมัดระวังบนพื้นที่ต่างระดับ และป้ายเตือนพื้นที่อันตราย โดยจัดให้มองเห็นได้ชัดเจนตามหลักสากล ด้านในอาคารจัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย มีขนาดพื้นที่ใช้งานที่เอื้อต่อการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสะดวกสบาย และเจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีคู่มือการปฏิบัติงานทุกกระบวนงาน เพื่อความถูกต้อง แม่นยำ ลดข้อร้องเรียน และเพื่อรักษามาตรฐานการให้บริการตามที่กำหนด การเพิ่มศักยภาพ และทักษะให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ โดยเรียนรู้หลักสูตรด้านการให้บริการ และหลักสูตรต่างๆ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-learning ของสำนักงานกพ.และหลักสูตรของสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ด้านดิจิทัล Thailand Digital Government Academy TDGA กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดสถานที่เป็นเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะไว้ในบริเวณที่เหมาะสม จัดช่องงานบริการตามประเภทงานไว้อย่างชัดเจน และมีช่องบริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียวกัน One Stop Service บริการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ ขอใบแทนแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ และขอใบแทนเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีของรถ แทนสำนักงานขนส่งอื่นทั่วไทย บริการตรวจสภาพรถเพื่อชำระภาษีตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกทั่วไทย มีการให้บริการแบบมุ่งเน้นประชาชนเป็นหลัก โดยทำการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ มีการติดตามวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปใช้อย่างตรงจุด สอดคล้องตรงตามความต้องการของประชาชน อาทิเช่น การเพิ่มพื้นที่จอดรถให้มากขึ้น เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาใช้บริการ และได้นำเครื่องเรียกคิวไร้สาย Queuing Wireless Calling System มาให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในขณะที่รอเจ้าหน้าที่ดำเนินการ โดยประชาชนสามารถเดินไปทำธุระหรือกิจกรรมบริเวณอื่นภายในสำนักงานได้ อีกทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ เช่น มีที่นั่งพักคอยบริเวณภายนอกอาคารที่มีความร่มรื่น และมีมุมเครื่องดื่ม ชา กาแฟ คอมพิวเตอร์ หนังสือพิมพ์ และฟรี Wi-Fi ห้องน้ำสะอาดเป็นต้น และมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ จากหน่วยงานภายนอก ผ่านช่องทาง G-Survey ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สปน จัดทำขึ้น
มีผลภาพรวมการให้บริการที่ 4.17 จาก 5 คะแนน
อยู่ในเกณฑ์ระดับมาก และหน่วยงานเป็นผู้สำรวจเอง ตามหลักการทางสถิติทาโร่ยามาเน่ โดยพบว่าประชาชนพึงพอใจในการให้บริการ คิดเป็นร้อยละ 95.15 จากนั้นนำข้อมูลเข้าสู่การระดมความคิดนำไปสู่การปรับปรุงการให้บริการ เพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการในด้านต่างๆ ให้แก่ผู้รับบริการ ให้มีความสะดวก รวดเร็ว ลดขั้นตอนมากยิ่งขึ้น โดยให้บริการผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ 1. การให้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ การชำระภาษีออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง การอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ สามารถนำหลักฐานมาใช้แทนการอบรมที่สำนักงานได้ โดยมีผู้ใช้บริการคิดเป็นร้อยละ 7.21 ของผู้ใช้บริการอบรมใบอนุญาตทั้งหมด ทำใบขับขี่สากล ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตลอด 24 ชั่วโมง รอรับที่บ้านได้เลย ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถและใบขับขี่ของตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ การให้บริการทาง Line Official เพื่อถามคำถามและสอบถามการบริการต่างๆ เช่น Line TSM จันทบุรี Line DLT ขีดจันทบุรี แจ้งเตือนต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่ง และการให้บริการตรวจสอบการสั่งซื้อแผ่นป้ายทะเบียนรถ เว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี ให้บริการรับเรื่องร้องเรียน เว็บไซต์ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมด้านใบอนุญาตขับรถ DLT Smart Check และมีระบบแจ้งผลการตรวจสอบ เว็บไซต์ DLT e-Transport License ให้บริการขอรับใบอนุญาตประกอบการขนส่งอิเล็กทรอนิกส์ มีเว็บไซต์สอบถามข้อมูลค่าภาษีรถประจำปี e-Service บริการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ระบบติดตามรถโดยสารสาธารณะประจำทาง ผ่านแอปพลิเคชัน DLT GPS ประชาชนหรือผู้โดยสารสามารถติดตามสถานการณ์เดินรถได้ทันทีขณะนั้น และร้องเรียนรถที่ผิดกฎหมายได้ตลอด 24 ชั่วโมง แอปพลิเคชัน DLT QR License แสดงใบอนุญาตขับรถในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนถึงวันหมดอายุ การรับชำระเงินผ่านเครื่อง EDC หรือ QR Code โดยไม่ต้องใช้เงินสด 2. การให้บริการทางโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี สายด่วน 1584 รับเรื่องร้องเรียนและสอบถามข้อมูลต่างๆ 3. การให้บริการนอกพื้นที่สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี เช่น การรับชำระภาษีตามโครงการเลื่อนล้อต่อภาษี Drive Through for Tax ศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดจันทบุรี Shop Through for Tax ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี จัดทำโครงการค่ายอาสาจราจรจังหวัดจันทบุรี Traffic Camp จันทบุรี จัดทำโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านการจราจรในเด็กประถมวัย เพื่อสร้างความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน Traffic Learning for Kids การจัดอบรมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ สำนักงานจัดให้มีช่องทางบริการรับเรื่องร้องเรียนได้หลายช่องทาง ได้แก่สายด่วน 1584 Facebook เว็บไซต์สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี อีเมลสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี Line Official Account และสามารถติดต่อหรือเข้าพบขนส่งจังหวัดได้โดยตรง กรณีเกิดข้อร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆ มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง ชี้แจงเหตุผล ดำเนินการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งแจ้งข้อร้องเรียนให้ผู้ร้องทราบถึงผลการดำเนินงานตามข้อร้องเรียน โดยต้องได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติ นอกจากนี้เมื่อมีข้อร้องเรียนเกิดขึ้น ต้องมีการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางป้องกัน หรือแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดประเด็นร้องเรียนซ้ำ และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาแก้ไขและพัฒนาอย่างยั่งยืน จัดทำ ทบทวน และฝึกซ้อมแผนความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ พร้อมรับมือต่อวิกฤตการณ์สภาวะฉุกเฉิน โดยสามารถดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และกำหนดพื้นที่ให้บริการสำรอง กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ที่ศูนย์บริการภาครัฐจังหวัดจันทบุรี ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี อีกทั้งยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมแนวคิด Zero Waste โดยการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานทุกจุด และยังตอบสนองแนวคิดที่เกี่ยวกับ Carbon Neutrality โดยปรับลดการใช้เครื่องปรับอากาศในสำนักงาน และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี มีคะแนน Google Review ที่ 4.1 สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี เราจะมุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ในการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ และประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรี มุ่งมั่นพัฒนาการขนส่งทางถนน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน